กราบสวัสดีทุกท่านครับ Line Rangers TH Thailand นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแม่โปจันไรนะฮะ เล่นเกมทุกเกมช่วงนี้อมงองอมงอัดเจอหมดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูน้องคนนี้ ไม่รู้น้องเหรอไม่รู้คนไทยเหรอ อ่าตัวซูเปอร์นะไอเลเวลสี่สิบแปดนะ นะฮะเอแม่ใช้ชื่อประยุทธ์ด้วย เดี๋ยวไปดูเขาเล่นกัน แม่ ดูตัวเขาแล้วครับ โอ้โห ดูดูดู ปึ๊บ อืม ดูดูตัวผมนี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้ว นี่ฉลาดด้วยนะฮะ แม่ยิงธนูเม็ดเดียวเรียบร้อย ทุเรศจริงๆเลย เดี๋ยว report มันหน่อย จัดไป อะไร รายงานอะไร ไม่รายงานอ่ะกูละ report ให้แหละ ไป จัดไปเลย โอเคครับผม วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ โปรประจันไลครับวันนี้ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ